คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับย่านตลาดพลูซอยวุฒากาศ 18 มีเหตุเพลิงไหม้นะครับแล้วบ้านเรือนเนี่ยได้รับความเสียหายเห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยไม่ต่ำกว่า 40 หลังคาเรือนเลยทีเดียวนะครับนี่คือภาพเพลิงไหม้ของเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาตั้งแต่ประมาณสัก
ค่ะโอ้
5:45 นะครับและนี่คือฟ้าเริ่มสางและภาพมุมสูง 40 กว่าหลังคาเรือนนะครับย้ำพิกัดอีกทีหนึ่งคือซอยวุฒากาศ 18 ย่านตลาดพลูนะครับฝั่งธนบุรีกรุงเทพมหานครคุณผู้ชมฮะบ้านเนี่ยอยู่ในซอยนี่แบบนี้อันนี้ภาพตอนเช้ามืดนะฮะยังมืดอยู่แล้วดูไฟมันลุกนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านไม้ครับคุณตาล
อืม
แล้วอยู่ในซอยนะครับอยู่ติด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 กันนะเป็นห้องแถว2ชั้น เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องมีการนำรถน้ำเข้าไปเนี่ยก็เข้าไปยากเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะมันเป็นซอยลึกเข้าไปประมาณ50
ค่ะ
เมตรได้ก็ต้องเอาสายน้ำเนี่ยสายยางเนี่ยเดินเข้าไปข้างในแล้วก็ฉีดสกัดเพลิงนะครับใช้เวลาควบคุมเพลิงเนี่ยประมาณ45 นาทีก็เบื้องต้นตัวเลขรายงานมาแล้วนะครับว่าเสียหายประมาณสัก40 กว่าหลังคาเรือน เอาจริงตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยใกล้ๆบ้านพี่แป๊ะสุภาพชายด้วยนะ
โอ้
ไม่ไกลมากนะฮะ
ค่ะ
แกบอกยังใจหายใจคว่ำอยู่เลยอ่านข่าวเมื่อเช้านี้
อืม
คุณผู้ชมฮะล่าสุดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากควบคุมเพลิงได้เรียบร้อยแล้วนะครับทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะฮะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยก็มีการเดินทางไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุด้วยแล้วตัวของท่านผู้ว่าเนี่ยก็ให้ข้อมูลว่าตรงจุดเกิดเหตุในพื้นที่นี้เนี่ยเป็นบ้านเช่าทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นบ้านไม้มีผนังติดกันไฟมันก็เลยลามเร็วมากโชคดีว่าอย่างน้อยๆเหตุการณ์นี้ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บนะครับสามารถช่วยเหลือออกมาได้ทั้งหมดเลยแต่จุดนี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็พอจะมีทางเข้าออกที่โอเคอาจจะแคบแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังสามารถเข้าไปข้างในแล้วก็สามารถระงับเหตุเอาไว้ได้ทันตอนนี้จะมีการตั้งศูนย์อำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัย 40 กว่าหลังคาเรือนเนี่ยให้ออกมาอยู่บริเวณหน้าสถานีตำรวจนครบาลตลาดพลูก่อนนะฮะ นี่แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะมีความช่วยเหลือเนี่ยทยอยเข้าไปหาผู้ประสบภัยอีกทีนึงแต่ในขณะเดียวกันเรื่องของสาเหตุเชื่อกันว่าต้นเพลิงน่าจะมาจากบ้านหลังในสุด
ค่ะ อืม
พอไฟไหม้ปั๊บก็ลามออกมาด้านหน้าจนครบ
ค่ะ
40 กว่าหลังแบบนี้แต่ยังไม่รู้นะฮะว่าเกิดมาจากอะไรนะครับ
อืม ค่ะ
นี่อ่ะเพลิงสงบนะฮะ